รวบหนุ่มขับเก๋งชนแฟนลุกได้แล้ว สำนึกผิดคุกเข่าขอโทษ เรียกว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวและคนรักกับเหตุการณ์การจากไปของภูมิภูชิต แฟนหนุ่มลุกชาญวิทย์ น้องชายใบเตยสุธีวันที่ถูกรถเก๋งมาสด้าขาวเข้าเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดมีความคืบหน้าของคดีนี้ว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุและเส้นทางหลบหนี และได้ทราบว่ารถเก๋งที่ก่อเหตุคือนายพรศักดิ์จึงได้มีการออกหมายเรียกสองครั้งแต่เจ้าตัวกลับไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสุดท้ายจึงขอหมายจับและติดตามไปจับกุมตัวได้ในที่ทำงาน ซึ่งทางด้านลุกพอทราบว่าจับตัวผู้ต้องหาได้ก็ได้เดินทางเข้าพบผู้ต้องหาด้วยตัวเอง ทางด้านผู้ต้องหาก็ได้สำนึกผิดคุกเข่ายกมือไหว้ขอโทษทันทีพร้อมกล่าวทั้งน้ำตาว่าไม่ทราบว่าชนคนจนทำให้เสียชีวิตขอรับผิด ซึ่งลุกก็เผยต่อว่าจะให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำหรือไม่ให้ทางญาติผู้เสียชีวิตเป็นคนให้อภัยส่วนคดีความก็ขอให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย